มื้อนี้แม่ป้าข้างบ้านเลาเอาฟักเขียวมาฝากจ้ะพี่น้องงามกำลังพอดีเลยจ้า
ลูก
ชนัดดาก็เลยสิเอามาเฮ็ดแกงไก่ใส่ฟักจ้าสวัสดีสวีไดค่ะทุกคน
จ้า
มาพบกับชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะ วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอเนอเนอเนอไก่ใส่ฟักเขียวจ้า
แกง ค่ะ
เมนูนี่วัตถุดิบหาง่ายจ้า แล้วก็เฮ็ดง่ายนำจ้าใครอยากได้สูตรและเคล็ดลับในการเฮ็ดตามชนัดดาเข้าครัวได้เลยจ้าก่อนอื่นนะจ้าเราจะต้องนำฟักเขียวของเฮามาฝานเปลือกออกก่อนจ้า
ค่ะ ก้อน
แล้วก็นำไปล้างน้ำให้ดีๆเลยหลังจากนั้นเราจะนำไปหั่นจ้า
จ้า จ้า
หั่นชิ้นประมาณหนึ่งคำตาสวดจ้า
หือ
หนึ่งคำตาสวดคืออีหยังน้อถ้าหากจะบอกว่าหั่นให้มันได้หนึ่งคำพอดี
บาดนี้
มันก็สิตอนหน่อยโพดจ้าหนึ่งคำตาสวดก็สิตอนใหญ่กว่าหนึ่งคำขึ้นมาหน่อยหนึ่งฟักเขียวนี่ถ้าหากว่ามันสุกแล้วรอบๆข้างนอก
จ้า จ้า
มันจะเป็นเปื่อยยุ่ยๆง่ายจ้าก็เลยหั่นตอนใหญ่ๆไว้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเวลาเนื้อรอบนอกของเขาเปื่อยยุ่ยไป
จ้า จ้า
มันก็จะพอดีคำป้าใส่สูตรคณิตศาสตร์สูตรใดมาคำนวณน้อบาดทีนี้
จ้า
<laughs> ก็สั่งคิดได้เนาะชนัดดา อย่าลืมเอาไส้กลางของเขาออกนำเด้อจ้า
วัตถุดิบ
อันต่อไปก็จะเป็นหอมต้นจ้า หอมต้นเขาก็จะหั่นเป็นตอนยาวๆคือกันจ้าหอมแดงนี่คือขาดบ่ได้เลยเด้อจ้าเขาจะเอามาตำเป็นเครื่องแกงจ้า
จ้า หอม
แต่ว่าเขาจะต้องนำมาหั่นเป็นตอนเล็กๆน้อยๆก่อนจ้า หั่นเพื่อบ่ให้มันโค้งมันม้นจ้า
จ้า
เวลาที่โขลกมันก็จะบ่ได้กระเด็นหลายจ้า แล้วก็ตะไคร้จ้า
จ้า
ตะไคร้นี่เขาจะนำมาหั่นเป็นตอนบางๆตอนน้อยๆจ้า เพื่อที่จะไปโขลกจ้า เวลาเขาโขลกมันจะได้โขลกละเอียดง่ายๆ แต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะใส่การบุบบุบบุบแล้วก็หั่นเป็นตอนใหญ่ๆใส่หม้อเลยแบบนี้ก็ได้คือกันวัตถุดิบที่ต้องหั่นเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะมาเตรียมโขลกกันเลยจ้า
จ้า บุบ จ้า
จะโขลกตะไคร้ก่อนเด้อจ้า
จ้า
โขลกตะไคร้ให้มันละเอียดเลยจ้า พอตะไคร้ละเอียดดีแล้วเฮาค่อยมาใส่บักพริก
จ้า
กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปจ้า สามอย่างที่ใส่ที่หลังโขลกแบบหยาบๆจ้า
จ้า
โขลกให้มันได้ประมาณนี้เด้อจ้า
จ้า
หลังจากนั้นก็ตักขึ้นมาเพื่อเตรียมที่จะใส่หม้อแกงของเฮาเลยจ้าใส่ไฟกลางในการคั่วเด้อจ้า
เราจะ
ใส่ไก่ที่เฮาสับไว้ลงไปเลยจ้าเด็ดมันอยู่ตรงนี้จ้า
ใส่ ที่
น้ำล้างโครกต้องใส่ลงไปน้ำน้อยนึง
นี่เลย
จ้า เคล็ดลับของความหลังจากนั้นเฮาก็จะคั่วไก่จนกว่าไก่จะสุกประมาณ
หลัง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเด้อจ้า ระหว่างคั่วอยู่นี่ก็หอมเครื่องตำดังเลยจ้า
จ้า
แล้วก็ใส่น้ำลงไปให้พอท่วมไก่เด้อจ้า
จ้า
จัดระเบียบสังคมในหม้อให้ดีๆ
จ้า
แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้จ้า รอให้น้ำมันเดือดจ้า
จ้า
พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็จะมาเตรียมปรุงกันต่อเลยเด้อจ้า ใส่ใบบักกรูดฉีกลงไปจักหน่อยนึง ใส่ปลาร้าลงไปหนึ่งทัพพีครึ่งจ้า
ใส่
ตามต่อด้วยผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าโคเล่ให้มันเข้ากันแล้วก็ซิมเบิงหอมต้นมันจะมีส่วนหัวจ้า
โคเละ
ใส่ลงไปก่อนเลยเด้อจ้า ตามต่อด้วยฟักเขียวจ้า
จ้า
ใส่ลงไปเลยแกงไก่มื้อนี้หม้อบักใหญ่เลยจ้า
เก่ง
ได้แบ่งไปให้ป้าข้างบ้านถ้วยใหญ่เติบอยู่จ้าระเบียบสังคมให้มันดีๆจ้า
จ้า จัดมือนี้
เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้รอให้น้ำมันเดือดจ้า พอน้ำเดือดแล้วเฮาก็มาคุเล่คุเล่เบิ่งจักหน่อยจ้าว่าฟักเขียวของเฮาสุกไป
จ้า
ถ้าเอาทัพพีจิ้มลงไปที่ฟักเขียวแล้วมันขาดง่ายแสดงว่ามันสุกแล้วจ้า
ไอ
เสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งอีกรอบนึงจ้าซิมดูเป็นตาหน่ายถ้าหากว่ากับข้าวหน่อยคือสิเมิดหม้อล่ะค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็ปิดไฟลง
จ้า ถ้าแซ่บ
แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปจ้า ตามตัวด้วยใบแมงลักจ้า คุเล่คุเล่ให้มันเข้ากันบัดทีนี้แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หอมใบแมงลักตำดังห้วยห้วยอยู่สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชนัดดาในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า
ค่ะ
มากินแกงไก่ใส่ฟักเขียวนำกันเด้อแซ่บหลาย